รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัท UCI Media จำกัด เสนอ ช่วงที่ หนึ่ง สนับสนุนโดย UCI Set Top Box กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยในรายการโพล้เพล้วันเสาร์ทางททบห้าแห่งนี้ค่ะ
โพล้เพล้วันเสาร์ กับผมนะครับอรุณภาวิไลครับ
ค่ะ กุ้งปนัดดารักษาแก้วค่ะ
วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่ภาพยนตร์ไทยนะครับเรื่องลัติจูดที่หกนะครับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ปัตตานีนะครับ
ค่ะ จุดที่หกค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ และวันนี้ค่ะเราจะนำภาพความสวยงามของเมืองปัตตานีมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
อืม โอ้โหและเป็นภาพสวยงามแบบไหนครับ
เป็นภาพที่ถ่ายมาจากเฮลิคอปเตอร์เลยนะคะ
อ๋อเป็น
ค่ะนี่เลยค่ะ เราจะเห็นนะคะ มีตากล้องเราค่ะ ตื่นแต่เช้ามืดเลยค่ะ แล้วก็ขึ้นไปอยู่บนฮอเนี่ยค่ะ เพื่อเก็บภาพความสวยงามของเมืองปัตตานีมาฝากกันนะคะ
พระอาทิตย์ยามเช้าเมืองปัตตานีสวยอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ นอกจากที่จะไปชมวิวภาพความสวยงามของพระอาทิตย์แล้วนะคะ ยังมีภาพของมัสยิดกลางค่ะ ที่เป็นศูนย์รวมของชาวมุสลิมนะคะ ที่จังหวัดปัตตานีกันด้วยค่ะ
โอ้สถาปัตยกรรมแบบนี้ผมว่ามันคล้ายๆของอินเดียนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนอะไร
ทัชมาฮาลไหมคะ
อ่าเหมือนทัชมาฮาลนะครับ
นะคะเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยค่ะ
อ่า
จะมีสระน้ำนะคะ ขนาดสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่เลยค่ะ
อ่า เออสวยงามเหมือนกันเด๊ะเลยนะครับอืม
ใช่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังมีภาพของรถไฟค่ะ ที่วิ่งผ่านไปนะคะ ในจังหวัดปัตตานีค่ะ ไปที่สถานีรถไฟโคกโพค่ะ
สถานีรถไฟโคกโพเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ยังไงครับ
เป็นสถานที่ที่พระเอกนางเอกแอบเห็นกันปิ้งกันเล็กน้อยค่ะ ตอนที่มาถึงจังหวัดปัตตานีค่ะ
<laughs> อ๋อนะครับ
ก็คือมาลงมาลงมาลงที่สถานีรถไฟนี้เลยค่ะ
<laughs> อ๋อนะครับ
ค่ะ
เออและอันนี้ก็คือวัด
นี่คือวัดช้างให้ค่ะ
หูนี่มียิงปืน <laughs> มีแบกลงศพมีทหารเต็มเลย
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าจะมีอยู่ฉากหนึ่งนะคะที่คุณพ่อของน้องมายเสียชีวิตค่ะ
ครับ ครับ
ก็ต้องไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาในวัดช้างให้ค่ะ หรือว่าที่เราเรียกกันนะคะว่าวัดราชบูรณะค่ะ
ครับ โอ้แล้วอันนี้ที่ไหนนะครับน้ำใสสวยงามมากเลย
อันนี้สวยจริงๆค่ะ ต้องบอกว่าเรารู้จักกันในชื่อของแหลมตาชีค่ะ
แหลมตาชี
ใช่ แต่ว่าบางคนก็จะเรียกแหลมโพ ซึ่งจะเห็นว่ามีระยะทางที่ยาวออกไปในทะเลเนี่ยไกลมากนะคะ
อ๋อ ไกลขนาดไหนครับ
สิบเอ็ด กิโลเมตรเลยค่ะ
โอ้โหเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากเลยนะครับแหลมเนี่ย
ใช่ค่ะ
นอกจากไปถ่ายทำหนังแล้วนะต้องตามไปเที่ยวนะเนี่ย
ใช่ค่ะ เพราะว่าหาแหลมไหนที่จะสวยงามแบบนี้ได้ยากมากเลยค่ะ
ครับโอ้แล้วก็จัดนี้จากนี้ต่อไปก็โอ้นี่ไม่ใช่แหลมแล้วนะฮะ
ค่ะ
มีเรือประมงจอดกันเป็นร้อยลำเลย
เรือ ใช่ ใช่ค่ะเพราะในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ
อะไรครับเนี่ย อ่า
จะมีภาพของสะพานปลาค่ะ ที่จะมีเรือประมงนะคะ
อืม
จอดอยู่เต็มไปหมดค่ะ แล้วก็จะมีการขึ้นปลามาเป็นอาชีพอย่างหนึ่งของชาวปัตตานีกันค่ะ
อ่า ครับ อันนี้การจะมีการฉากบุกนะครับก็คือฝ่ายหนึ่งก็เอาเรือประมงบุกเข้าไปหาอีกฝ่าย
ค่ะ อ๋อไม่ใช่ค่ะ
อ่ะไม่ใช่นะ
ไม่บู๊ขนาดนั้นค่ะ
มาโธไม่แน่
<laughs>
<laughs> ผมก็คุยกับเจมส์เออเจมส์ผู้กำกับใช่ไหมฮะอ่า
ค่ะใช่ค่ะอาจจะต้องให้มีตรงนี้สักหน่อยใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะนอกจากนะคะจะเห็นภาพในมุมสูงของจังหวัดปัตตานีแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปค่ะในช่วงหน้านะคะ
เออ <laughs> ครับอืม
เราจะมีภาพของการใช้ชีวิตที่เรียกว่าเป็นอาชีพประมงเราจะไปถ่ายทำกันที่สะพานปลาค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาชมกันค่ะ
ครับ